ข้อที่ แปดสิบห้า คำถามถามว่าข้อใดเกี่ยวข้องกับการไซโคซิสในพืช นะคะคำถามข้อนี้ก็มี choice ให้คือ actin myosin microtubule นะ น้องก็แค่ต้องรู้ว่าไซโคซิสมีนิยามว่าอะไร นะ ส่วนนี้เป็น choice ตัวของไซโคซิสเนี่ย ไซโคซิสแปลว่าการเคลื่อนไหว direct movement นะคะ ของ ไซโตพลาซึม ในเซลล์ นะหนึ่งเป็น direct movement สองเป็นไซโตพลาซึมในเซลล์ และ ออร์แกเนล นะเขาว่ากันว่าออร์แกเนลมันจะไหลตาม ทำให้เกิดอะไรเกิดการไหลเวียน ของสาร ในเซลล์ กระบวนการนี้อาศัย แอคติน หรือ ไมโครฟิลาเมนต์ ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ ข้อนี้เราแค่ต้องการนิยามของมัน นิยามของมันคือการใช้แอคตินหรือไมโครฟิลาเมนต์ เพราะฉะนั้น แน่ๆ ไมโครฟิลาเมนต์ตัวเนี้ยใช้แน่ๆ ส่วนไมโอซิน ไมโอซินใช้ทำอะไร ไมโอซินใช้ในการหดตัว ของเซลล์กล้ามเนื้อ ร่วมกับ แอคติน ไมโครทิวบูลใช้มากมายเลยทั้งการเคลื่อนที่ นะของเซลล์ มีการสร้าง pseudopod การทำอะไรต่างๆ มีการ move organelle นะ โดยใช้ทำงานร่วมกับโปรตีนที่ชื่อว่าไค เนซิน ไคเนซินมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ และนี้ก็ไปหนีบกับออร์แกเนล แล้วก็ไต่ไปตามไมโครทูบูลนะคะ เหมือนลากไปตามราง เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยก็จะตอบข้อกอไก่ข้อเดียวก็คือใช้แอคตินในการ ไซโคซิสนะคะ ไม่ว่าจะในพืชหรือในสัตว์ก็ตามนะ